เปิดวาร์ปซอนฮึงมินนักเตะซุปตาร์หลังตกเป็นข่าวซุ่มคบจีซูBLACKPINK เรียกว่าเป็นนักเตะซุปตาร์เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับซอนฮึงมิน นักฟุตบอลชาวเกาหลีใต้ ปัจจุบันเล่นให้กับทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกของประเทศอังกฤษ และทีมชาติเกาหลีใต้ แต่เดิมทีเป็นนักเตะของ FC โซลก่อนที่จะเข้าร่วมกับสโมสรเยาวชนฮัมบูร์เกอร์เอสเฟาเขาลงเล่นในบุนเดสลีกาลีกเยอรมนีเป็นครั้งแรกในปีค.ศ. 2010 และในปีค.ศ. 2013 เขาได้ย้ายเข้าสู่ทีมไบเออร์ 04 เลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัว 10 ล้านยูโร ซึ่งสร้างสถิติใหม่ให้แก่สโมสร และเล่นให้แก่สโมสรในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 ปีถัดมาเขาก็ได้เซ็นสัญญากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยค่าตัว 22 ล้านปอนด์ กลายเป็นนักเตะเอเชียที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ซนฮึงมินเกิดเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม ค.ศ. 1992 ปัจจุบันอายุ 29 ปีสำหรับประเด็นข่าวร้อนๆของวันนี้ที่สื่อเกาหลีได้เผยว่าซอนฮึงมินกำลังซุ่มคบกับนักร้องสาวจีซูBLACKPINK แต่ล่าสุดสื่อใหญ่ของฝั่งเกาหลีอย่าง SBS ได้เปิดเผยเรื่องนี้อีกครั้งว่าไม่เป็นความจริง อีกทั้งยังระบุชัดเจนว่าทั้งคู่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันใดๆ และแม้แต่สนิทสนมก็เป็นการส่วนตัว ส่วนข่าวการเดทนั้นเป็นจริงหรือเท็จแค่ไหนจะมีอะไรคืบหน้าอีกหรือไม่ต้องรอคอยติดตามต่อไป